อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ
ครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่เหมียวนะครับสวัสดีครับแล้วก็ท่านรองเลขาธิการกปรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเอ่อถ้ามีลูกคนมาเยี่ยมบูธเนี่ยก็คือตรงนี้เราจะเป็นที่แรก
ใช่ค่ะ
ในในการในการนำชมตรงนี้มาทำอะไรครับตรงนี้
อ๋อ ตัวนี้เป็นแผนที่ฝีพระหัตถ์ค่ะ ของพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งแสดงถึงภาพฝีฝีพระหัตถ์ที่ท่านเขียนเองนะคะของใช่ค่ะ
โอ้ท่านเขียนเองเนี่ย
ของโครงการต่างๆ ซึ่งมีถึง สามสิบ โครงการอยู่ตรงนี้ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ ลองดูตัวอย่างก็ได้นะคะ
แผนที่ฝีพระหัตถ์อันเนื่องโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่เอามาดูมาดู
ใช่ค่ะ ค่ะ นี่ขึ้นมาแล้วค่ะ ดูที่จอใหญ่ก็ได้ค่ะ
นี่นี่ขึ้นจอใหญ่เลยดูจอใหญ่เลย
อันนี้เป็นโครงการพัฒนาลุ่มน้ำก่ำเนี่ยค่ะ ท่านท่านลองวาดให้ดูว่าเนี่ย
อ๋อ
ลักษณะของน้ำจะถ่ายจากนี่มานี่ยังไง
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่าท่านบอกว่าท่านอยากจะได้อย่างเงี้ยแล้วท่านก็ประทานไปให้ให้ส่วนต่างๆทำอ๋อ
พระราชทานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชลประทานค่ะ
หลังจากกดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นพระราชดำริ
ครับ
ค่ะ
ภาพยึกยือ
ท่านเป็นเป็นเป็นคำของท่านค่ะ
ส่งขึ้นไปเหนือพื้นดินนับพันเมตร
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
ภาพของสภาพภูมิประเทศปรากฏแก่สายพระเนตร
ค่ะอันนี้จะมีหนังเป็นหนังด้วย
แต่
แสดงว่าก่อนที่ท่านจะจะร่างโดยฝีพระหัตถ์เนี่ยท่านต้องได้ศึกษา
ใช่
เกี่ยว
แถว
ค่ะ
กับพื้นที่มาแล้ว
ศาลาตะเคียงของจังหวัดนครพนม
ใช่ค่ะ
คือแบบร่างที่พระบาทสมเด็จ
โอ้นี่ไงนี่ไง
ค่ะ
พระเจ้าอยู่หัวทรงวาดภาพโครงการที่ทรงเรียกว่าตัวยึกยือบนเศษกระดาษ
เออภาพยึกยือภาพยึกยือ
ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องราว
ครับผม
ซึ่งปกติเราไม่ค่อยเห็นนะคะว่า
ใช่ใช่
พระฝีพระหัตถ์ของท่านเป็นยังไง
นี่ก็จะเป็นเรื่องเล่าว่าก่อนที่จะมาเป็นโครงการเป็นยังไง
จะอ่าค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็จะมีลองดูอีกสักโครงการหนึ่ง
อ่าขออีกหนึ่งโครงการครับนี่ถ้าเราไม่ได้มาที่บูธสำนักงาน กปรเราก็จะไม่เห็นฝีพระหัตถ์ของท่านนะครับคุณผู้ชมครับอ่าอ่ากรุงเทพมั่งกรุงเทพมั่ง
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือการป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพ
อ๋อ
ค่ะ อันนี้เป็นแผนที่ซึ่งท่านได้เนี่ยค่ะ ท่านได้ลากใช่ไหมคะ ลากเส้น
อ๋อนี่นี่นี่ขยาย
ลากเส้นแสดงขอบเขตค่ะ ว่าให้น้ำระบายยังไง ว่าตามคลองไหนไปคลองไหน
ครับครับ
ค่ะ
โอ้
ก็จะเป็น
อ๋อ โอเค
ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพ
ครับ
ค่ะ
ชัดเจนมากเลยครับคุณผู้ชมมาให้ได้นะครับ
ชัดเจนไหมคะ
เรามีถึงวันที่
ที่หกค่ะ
วันที่หกธันวานะครับ
ค่ะ
มาให้ได้มาให้ได้ ขออนุญาตเป็นต่อไปเลย
ตัวนี้
นี่อ่าวคุ้งกระเบนนี่เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้วยครับ
เป็นเป็นค่ะเป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาหนึ่งในหก ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้ตั้งขึ้น
ครับ
ทั่วทุกภูมิภาคของไทย
ครับ
อ่าวคุ้งกระเบนนี่ก็คือเป็นศูนย์ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อศึกษาวิจัยทดลอง ประมงพื้นบ้าน
อ๋อ
หลักๆนะคะ
คือคือโครงการของท่านเนี่ยทำให้ชาวบ้านที่อยู่ที่นั่นเช่นชาวประมงเนี่ย
ค่ะ
ใช้ได้จริงสัมผัสได้จริงแต่ได้จริง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เออเราอยากคุยกับเจ้าหน้าที่ของประมงของคุ้งกระเบนน้องคะมาเลยค่ะ
ดีครับ พี่ครับ
ค่ะ
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ
ครับผม
ขออนุญาตอธิบายที่พี่ยืนตรงกลาง
ค่ะ
อ๋อครับผม
เลย ขออนุญาตอธิบายให้ผมกับเอ่อท่านรองฟังนิดนึงครับว่า
ครับ
โครงการที่นี่เนี่ยดียังไงเป็นมายังไง เอาแบบสั้นๆคร่าวๆเลยพี่
อ่าครับผมก็คือของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับก็ของเราจะมีการจัดการตั้งแต่ยอดเขาลงสู่ใต้ท้องทะเล นะครับอันนี้ครับ ก็คือ
อ่ะอีกนิดนึงพี่ยอดเขาสู่ท้องทะเลหมายถึง
อ่าใช่ครับก็คือการจัดการทรัพยากรตั้งแต่ยอดเขาจนถึงใต้ท้องทะเล
โอ้โห
ค่ะยอดเขาทำอะไรบ้าง
พี่
ครับก็คือเป็นการจัดการเรื่องทรัพยากรป่าไม้นะครับแล้วก็ เราก็จะมีการ ดูแลเรื่องป่าไม้ เรื่องการจัดการของเขตห้ามห้ามล่าสัตว์ป่านะครับแล้วก็ไล่ลงมาจนถึงพื้นราบก็เกี่ยวกับการเกษตร
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็ลงมาถึงใต้ท้องทะเลก็เรื่องระบบนิเวศในท้องทะเล
ครับผม
นะครับอย่างที่เรามาจำลองที่เห็นอยู่ในนี้ก็จำลองในระบบนิเวศของทะเล
ครับ
นะครับเพราะว่าอย่าง ศูนย์คุ้งกระเบนเนี้ยเป็นศูนย์เดียวที่ติดกับท้อง
ทะเลอ่าคือจันทบุรีจังหวัดจันทบุรี
ทะเล นะครับ ใช่ครับ แล้วก็ก็จะมีพวกปลานะครับแล้วก็มีปะการัง นะครับที่เราทำให้เห็นอย่างปลาที่เราเห็นอยู่นี้อย่างในกลุ่มพวกปลาการ์ตูนนี้ศูนย์คุ้งกระเบนก็เพาะพันธุ์ได้
อ๋อ
นะครับ แล้วอย่างหอยมือเสือ ก็เช่นกันนะครับ ก็เป็นหอยที่เพาะพันธุ์เหมือนกัน นะครับส่วนที่เห็นตรงนี้
ครับ
นะครับก็เป็นการต่อยอด การสร้างบ้านปลาโดยซังเชือก
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยปะการังเทียมเขาจะวางไว้
ครับ
ในแต่ละพื้นที่
อ่า
นะครับในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีปะการังเทียมเป็นก้อนๆอยู่อย่างเดียว
ครับ
ในปัจจุบันนี้ศูนย์คุ้งกระเบนก็เลยมาทำระบบนิเวศนะสร้างบ้านปลา ก็คือเป็นซังเชือกเราจะเอาซังเชือกเนี่ยไปผูกไว้กับปะการังเทียมซังเชือกเนี่ยในซังที่เรามีอะไรที่เราไปผูกไว้แล้วเนี่ยประมาณสามสิบนาทีมันจะมี สิ่งมีชีวิตไปเกาะ
อ๋
นะครับอ่าอย่างก็พูดกันง่ายๆก็คือพวกแพลงก์ตอน
ครับผม
นะครับพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยปลาขนาดเล็กที่เขาว่ายไปมาในท้องทะเล
ครับ
มาเจอพวกนี้เขาก็อาศัยหากินตอดอยู่บริเวณที่นี่ นะครับก็เคยก็เลยทำให้บริเวณนี้มีแหล่งปลาที่ชุกชุม
ครับผม
ซึ่งด้านล่างก็เป็นปลาใหญ่ตรงกลางก็เป็นปลาขนาดเล็ก
ครับ
นะครับแล้วก็ อย่างศูนย์คุ้งกระเบนเนี้ยเราก็ยังทำธนาคารปูม้า นะครับ
ทำหลายอย่างมาก
ใช่ครับ
ที่นี่
ที่เกี่ยวกับทะเลทั้งนั้นเลย
นะฮะ
ค่ะ แล้วที่ว่าชาวบ้านพบว่าเดี๋ยวนี้มีปลาหมึกมากขึ้น
ใช่ครับ
อ๋อจริงว่า
ใช่ครับ
จากนี่แหละค่ะ
จาก อันเนี้ย
อ๋อเพราะต้นอ๋อ
นะครับเพราะว่าจาก เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเขาจับเคยจับได้เป็น ตัน
ครับ
ต่อวัน แล้วมาปีนี้ เขาจับได้เป็นตัน ต่อวันเขาบอกว่าเกิดอาเพศอะไรกับท้องทะเลเขาถึงจับ
อ้าว
หมึกได้
ได้
จริงๆ
มากขนาด
มากขึ้น
ไม่ใช่อาเพศหรอกค่ะ
ไม่ใช่อาเพศ
ใช่ครับ
คือ
เพราะเรามาสร้างอันนี้ให้เขา
ใช่ใช่ใช่อ๋อ
เพราะเราทำอันนี้ขึ้นมานี่แหละครับคือผลสัมฤทธิ์ณปัจจุบันนี้ก็คือ
ค่ะ
เครือข่ายของเรา เราไปขยายผลถึงประจวบคีรีขันธ์
โอ้
โดยการทำซังแบบ
โอ้โห ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมสามารถถ้าดูแล้วสามารถเข้าไปขอความรู้ได้ที่ศูนย์ได้ได้ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ ได้ครับ ได้ครับหรือผ่านมาทางกปรก็ได้
ได้เลย
ครับผมครับผมครับผมก็ได้แจ้งไปแล้วครับว่าท่านใดที่อยู่ดูงานอยู่เรามีถึงวันที่หกธันวา
นะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับเข้ามาขอความรู้ที่นี่ก่อนเบื้องต้น
ได้ครับ
ติดต่อกันว่าจะไปทำอะไรยังไงกัน
ได้ครับ
นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณอะไรนะครับ
พงศักดิ์สงเนิน
คุณพงจักรนะครับขอบพระคุณครับ
ครับผมครับ
แล้วก็ขอขอบคุณท่านรองเลขาธิการกปรครับขอบพระคุณมากวันนี้ทางรายการอาคันตุกะได้ความรู้จากท่านรองเลขาจากที่ที่เจ้าหน้าที่
ไปค่ะ ค่ะ
อ่า
อ่าวคุ้งกระเบนเยอะแยะมากมายนะครับอย่าลืมนะครับมาเจอกันที่สนามหลวงถึงวันที่หกธันวานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จัก